มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วู้ดดี้ยังตกใจยอดเงินที่อั้มพัชราภาโอนช่วยแม่หญิงลี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวโซเชียลต่างแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากจริงๆนะคะ หลังวู้ดดี้วุฒิธรได้โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความถึงนางเอกสาวท่านหนึ่ง ที่โอนเงินช่วยแม่หญิงลีเน็ตไอดอลชื่อดังค่ะ โดยมีข้อความว่าประทับใจเหลือเกินที่มีเพื่อนในวงการโอนเงินมาช่วยแม่หญิงลีแล้วก็คุณทิพย์นะคะ โดยไม่ขอออกนามนะคะ เห็นตัวเลขแล้วตกใจมากๆ อาทิตย์ที่ผ่านมาวู้ดดี้รู้สึกดีใจแทนแม่หญิงลีแล้วก็คุณทิพย์มากๆ มีคนรักทั้งคู่มากมายจริงๆ หลายคนติดต่อมาเพื่อขอช่วยเหลือสองคนนี้ อย่างเรื่องของการทำห้องน้ำให้แม่หญิงลี แต่สิ่งที่วู้ดดี้ประทับใจมากที่สุดคงจะเป็นเพื่อนในวงการคนหนึ่งที่ส่งข้อความมาว่า อยากช่วยมากๆ ขอไม่ออกนามและโอนเงินมาให้ทันทีค่ะ วู้ดดี้เห็นตัวเลขแล้วก็ตกใจมากเพราะว่าเขาไม่ถามรายละเอียดอะไรเลย เพียงแค่อยากจะช่วยนั้นจริงๆ อยากจะบอกน้องว่าน้องจิตใจงดงามเหลือเกิน รู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นเพื่อนกับนางเอกคนนี้ที่สุด ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ เชื่อมั่นว่านางเอกน้ำใจงามคนนั้นต้องเป็นอั้มพัชราภาอย่างแน่นอน เพราะเป็นคนที่ชอบปิดทองหลังพระไม่ชอบออกนามค่ะ และนี่คือโพสต์ดังกล่าวนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ